สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งแม่น้ำมูลครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำมูลน้ำแกงพี่น้อง มันท่วมขึ้นมาฮอดพี้เบิดแล้วพี่น้อง ขึ้นมาเรื่อยๆ บ่เซาเลยพี่น้อง ขึ้นมาพู้นพี่น้อง ทางขึ้นมาจากนี้จากตูบไปพู้น จากฮิมมูลก็สิแม่น 100 200 เมตรพี่น้อง มันขึ้นมาฮอดพี้แล้วพี่น้อง ฮอดนาเขา ฮอดเถียง ฮอดสาเขาพู้น แหย่ขึ้นมาเบิดแล้วพี่น้อง น้ำมูลพู้น แหย่ขึ้นมาพู้น มุมทางหลังนี่ก็สิเป็นน้ำคือกันพี่น้อง น้ำแกง มันท่วมขึ้นมาพู้น พู้น ท่วมข้าวท่วมไฮ่ท่วมนาเขาเบิดแล้วพี่น้อง พู้น แหย่เข้ามาคอกคอกคอกควายอิหยังก็ท่วมเบิดพู้นพี่น้อง ฮะ พู้น นำเฮือก็ได้ย้ายมาสามหม่องสี่หม่อง ย้ายเบิดมื้อ ปลาก็ว่อนก็สนั่น ปลาเข็ง ปลาค่อ เฮ็ดปลาแดก จะเก็บปลาเข็งนาบ่ แม่นอยู่ ถ้าเข้าปลาเข็งนาบ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะ ได้หลายโตอยู่ ได้สองสามโต ได้คู่หนึ่งเฮ็ดปลาแดกไว้หั่น ขึ้นพี่น้องขึ้นมาเบิดน้ำมูล พู้น ทางพู้นก็ขึ้นมาพี่น้อง นี่น้ำมูลก็ท่วมขึ้นมาเบิด ข้าวเขาก็ตายเบิดแล้วพี่น้อง ท่วมเบิดแล้ว บ่ได้กินดอกปีนี้ บ่ได้เกี่ยว ได้กินอยู่แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวพี่น้อง โอ้ย สาก็ท่วม กัดไว้ก็บ่อยู่ มันท่วม มันขึ้นแฮง ปลาก็มีอยู่ในสา ท่วมมาเบิดพี่น้อง พาย่างไปเล่น พู้นพี่น้อง ท่วมมาพู้น ไกลๆ พู้น เป็นมูลพู้น ไกลๆ พู้นก็ท่วมขึ้นมาพี้ ท่วมเบิด ฮอดเถียงเขาเจ้าแล้ว น้อง ตอนนี้ก็ย่างอยู่ในน้ำนะพี่น้อง ย่างอยู่ในน้ำแกงพู้น ท่วมเบิดแล้วพี่น้อง ขึ้นมามื้อละ ทั้งหาบก็สิแม่น 2 วาพู้นพี่น้อง 2-3 วา ทั้งสั้นก็สิแม่นมื้อละ 30 40 เซน ขึ้นพี่น้อง ขึ้นมื้อละศอกละแขนพุ้นพี่น้อง ทั้งสั้นมัน แต่ว่าทั้งหาบก็สิขึ้นมื้อละบ่าสองบ่าพี่น้อง หม่องใดหาบหม่องใดต่ำก็แหย่ขึ้นเบิดพี่น้อง ท่วมขึ้นมาเบิดพี่น้อง หนทางก็ท่วมขึ้นมาคือกัน แหย่ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง พุ้นทั้งพุ้นทั้งหลัง แหย่ขึ้นมาคือกันพี่น้อง อันนี้ก็ย่างอยู่ในน้ำพี่น้อง ท่วมขึ้นมาเบิด สู่หม่องสู่บ่อนพี่น้อง ให้ระมัดระวัง นำน้ำนำในขนของ เป็นห่วงพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อน เบิดคู่จังหวัด เบิดคู่อำเภอ เบิดคู่หมู่บ้านพี่น้อง เป็นห่วงเป็นใยเรื่องน้ำท่วม ผู้ใดบ่พ้อน้ำท่วมก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่ามันลำบากส่ำใด คันผู้ใดพ้อก็สิฮู้ว่าลำบาก ผู้บ่พ้อก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าให้มันท่วม ให้มันท่วมพี่น้อง ลางคนก็บ่อยากให้ท่วมนะ เพราะว่าผู้เขาเคยถืกน้ำท่วม มันทรมานนะพี่น้อง ขนสิ่งขนของ หม่องอยู่ลำบาก เพราะว่าเฮาย้ายออกจากบ้านจากเฮือนเฮา จากสวนเฮา หนีไปอยู่หม่องใหม่ หม่องมันบ่ท่วมพี่น้อง มันก็ยากลำบากแหน่ มันบ่คืออยู่เฮือนเฮาพี่น้อง คันท่วมบ้านท่วมเฮือนน่ะ มันก็บ่มีหม่องอยู่ อยู่ก็บ่คือเฮาอยู่ ก็บ่คืออยู่เฮือนเฮาเนาะ ไปอยู่นำถนอกถนนหนทางพี่น้อง มันก็เป็นภัยธรรมชาติพี่น้อง น้ำท่วม ไผอยากสิให้มันท่วมเนาะพี่น้องเนาะ อดสาวเด้อพี่น้อง สู้ๆ ต่อไป เป็นกำลังใจให้เด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องชาวจังหวัดอุบล พี่น้อง ขอให้เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้อง อากาศก็สิเปลี่ยนแปลงไปนำ มื้อตก มื้อบ่ มื้อแดด มื้อบ่แดดพี่น้อง โอ้ย ท่วมขึ้น ก็สิขึ้น คาดขึ้นอีกพี่น้อง ขึ้นไปเรื่อยๆ บ่มีถอยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอุบลเฮานี่นะ เขตตำบลกุลาดนี่ ลงไปนี่ก็สิประมาณ 80 กิโล ก็สิฮอดเขื่อนปากมูลนะพี่น้อง น้ำมันก็ดันขึ้นมา มันไหลบ่ทันพี่น้อง สู้ต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวก็บ่หลายมื้อดอก ก็สิลดลงไป บกลงไป สู้ไป ลำบากไปคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด พุ้น ท่วมขึ้นมาฮอดพี้แล้วพี่น้อง ทางพี้ก็สิสุดป่าช้าตีนบ้านนะพี่น้อง พุ้น พุ้นทางพี้ ท่วมขึ้นมาคือกัน ท่วมเข้าเบิดแล้วพี่น้อง ทางพี้คือกันพี่น้อง ข้าวกำลังออกกำลังมานพี่น้อง น้ำก็ขึ้นมาหลายก่อนพี่น้อง เฮ็ดคลิปถ่ายบรรยากาศน้ำท่วมให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว ท่วมคักพี่น้องปีนี้ คือสิท่วมคือกันกับ พ.ศ. 62 ทั้งประเทศลาวก็ท่วมคือกันพี่น้อง นำไฮ่นำนาพี่น้อง น้ำปีนี้มันมีเขื่อนหลายหม่องหลายบ่อน เฮ็ดให้น้ำ รับน้ำพี่น้อง รับน้ำหลาย น้ำระบายบ่ทันพี่น้อง ทางหลังท่วมมาเบิดพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้มีส่ำนี้ คลิปหน้าเอายังพ้อกันใหม่พี่น้องเด้อ ให้ปลอดภัยเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สู้ต่อไปเด้อพี่น้อง พ้อกันมื้อหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งว่าท่วมฮอดไสขึ้นฮอดไสแล้วพี่น้อง มีการบก มีการขึ้น มีการหยุดบ่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ